สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และท้องที่ในที่นี้ก็คือในส่วนของอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นต้นนะครับ บทบาทหน้าที่ในเรื่องของการ รื้อถอนเรือนแพนะครับรื้อถอนเรือนแพที่ลุกล้ำที่สาธารณประโยชน์เนี่ยถามว่าท้องถิ่นและท้องที่มีอำนาจในการสั่งให้รื้อถอนหรือเข้าไปรื้อถอนหรือไม่ ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 68/2566 นะครับ เรามาดู บทสรุปกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหา คำวินิจฉัยทั้งหมดนะครับ บทสรุปก็คือว่า ประเด็นที่ว่านายอำเภอและนายกอบต.เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันมิให้บุคคลใดเนี่ยเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินสาธารณประโยชน์เพียงใด โดยสรุปก็คือนายอำเภอและนายกอบต.นั้นมีหน้าที่ร่วมกันในการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินสาธารณประโยชน์อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน โดยกรณีตรวจพบว่ามีผู้เข้าไปยึดถือไปครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นายอำเภอและนายกอบต.เนี่ยมีอำนาจและหน้าที่ในการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปยึดถือไปครอบครอง อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดิน แต่ทั้งนี้เนี่ยไม่มีอำนาจออกคำสั่งทางปกครองหรือใช้มาตรการบังคับทางปกครองในการรื้อถอนสิ่งลุกล้ำในที่ดินแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปเนี่ยก็คือไม่มีอำนาจจะไปออกคำสั่งให้เขารื้อถอนนะครับ ทีนี้เรามาดูแนวคำวินิจฉัยที่ศาลเขาวินิจฉัยว่าอย่างไรมีประเด็นกฎหมายใดเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ก็คือในรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียดเนี่ย ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้ประกอบกิจการร้านอาหารในลักษณะของแพ ใกล้กับบึงหรือหาดแห่งหนึ่ง ต่อมาเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาบุกรุกที่สาธารณประโยชน์นายอำเภอจึงได้มีประกาศ ห้ามมิให้บุคคลเข้าไปยึดถือครอบครอง ก่อสร้าง หรือทำให้เสื่อมสภาพที่สาธารณประโยชน์บริเวณหาดที่แพ ร้านอาหารของผู้ฟ้องคดีตั้งอยู่ผู้ฟ้องคดีก็คือผู้ประกอบกิจการที่ไปลุกล้ำที่สาธารณประโยชน์นะครับ โดย ตรงนี้เนี่ย เขามีคำสั่งห้ามนะครับโดยให้ผู้ที่เข้าไปยึดถือไปครอบครอง ทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากที่สาธารณประโยชน์ และในวันเดียวกันนั้นนายอำเภอก็ได้มีคำสั่งและแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีก็คือผู้ประกอบกิจการและบริวาร ออกจากที่ดินดังกล่าวพร้อมทั้งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและขนย้ายออกภายใน 45 วัน ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งแต่ไม่ได้รับการแจ้งผลการพิจารณา กระทั่งต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ารื้อถอนแพร้านอาหารของผู้ฟ้องคดีจำนวน 11 หลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มี คำสั่งให้รื้อถอนและเข้าไปรื้อถอนเลยนะครับในส่วนของ นายอำเภอนะครับจำนวน 11 หลัง จากนั้นนายอำเภอนายกเทศมนตรีกำนันและผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยคณะทำงานจัดระเบียบร้านค้าก็ได้ออกตรวจ และพบว่าผู้ฟ้องคดีผู้ประกอบการเนี่ยก็ได้นำเอาแคร่ไม้นะครับหลังจากรื้อถอนไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบกิจการได้นำแคร่ไม้จำนวน 6 ตัว วางไว้บริเวณหาดเพื่อบริการนักท่องเที่ยว คณะทำงานจึงได้เคลื่อนย้ายแคร่ไม้ของผู้ฟ้องคดีออกและนำส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้นายอำเภอยังได้มอบหมายให้นายกเทศมนตรีเนี่ยไปร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ฟ้องคดีต่อพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการกระทำของบุคคลดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำโดยไม่มีอำนาจ อีกทั้งคำสั่งของนายอำเภอก็เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 เนื่องจากว่าไม่ได้ระบุเหตุผล และยังเป็นการรื้อถอนโดยไม่ได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีทราบก่อนว่าจะใช้มาตรการบังคับทางปกครอง จึงได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครอง โดยยื่นฟ้องนายอำเภอ นายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้านและอำเภอ เพื่อขอให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาว่าการที่ผู้ฟ้องคดีได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของ ผู้ฟ้องคดีบางส่วนรวมทั้งเคลื่อนย้ายแคร่ไม้ของผู้ฟ้องคดีออกจากหาดเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี และหากผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง5กระทำการใดๆโดยอาศัยประกาศ และคำสั่งของนายอำเภอดังกล่าวเนี่ย คดีนี้เนี่ยศาลปกครองชั้นต้นได้พิจารณาแล้วพิพากษายกฟ้องนะครับศาลปกครองชั้นต้นยกฟ้อง ผู้ประกอบการนะครับที่ยื่นฟ้องนะครับ ผู้ฟ้องคดีจึงได้อุทธรณ์คำพิพากษาดังกล่าวต่อศาลปกครองสูงสุด เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยศาลปกครองชั้นต้นยกฟ้องนะครับ แต่ว่าผู้ฟ้องคดีก็ได้นำคดีมาฟ้องต่อ อุทธรณ์ต่อ ศาลปกครองสูงสุด ซึ่งคดีนี้มีปัญหาที่จะต้องนำมาพิจารณาว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง5ก็คือทั้งท้องถิ่นและท้องที่ดำเนินการรื้อถอนแพร้านอาหารและเคลื่อนย้ายแคร่ไม้ของผู้ประกอบกิจการซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีหรือไม่ โดย ในประเด็นที่จะต้องพิจารณา ก่อนนะครับว่ามีกฎหมายเนี่ย ได้ให้อำนาจผู้ถูกฟ้องคดีก็คือท้องถิ่นและท้องที่ทั้ง5ในการดำเนินการรื้อถอนแพร้านอาหารและการเคลื่อนย้ายแคร่ไม้ของผู้ฟ้องคดีออกจากที่สาธารณประโยชน์หรือไม่ และการดำเนินการดังกล่าวโดยอาศัยหนังสือที่ว่าการอำเภอที่แจ้งให้ผู้ฟ้องคดีและบริวารออกจากที่สาธารณประโยชน์ พร้อมทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและขนย้ายออกภายในกำหนดระยะเวลา 45 วันนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า เมื่อบริเวณที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยประกอบกิจการร้านอาหารเป็นที่สาธารณประโยชน์อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน นายอำเภอซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1นายกอบต.ผู้ถูกฟ้องคดีที่2จึงมีหน้าที่ในการที่จะดูแลรักษาคุ้มครองป้องกันที่ดินดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้น ที่สาธารณประโยชน์เนี่ยนายอำเภอและนายกอบต.มีหน้าที่ร่วมกันในการที่จะรักษาคุ้มครองป้องกันตามมาตรา 122 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ พุทธศักราช 2457 ที่กำหนดว่านายอำเภอมีหน้าที่ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน และสิ่งซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์อื่น อันอยู่ในเขตอำเภอ และในมาตรา 68 วงเล็บ 8 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 กำหนดว่า ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดทำกิจการเกี่ยวกับการคุ้มครอง ดูแลรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล กรณีตรวจพบว่าผู้ฟ้องคดีนั้น ได้ปลูกสร้างแพร้านอาหารบริเวณที่สาธารณประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต นายอำเภอและนายกอบต.จึงมีหน้าที่ในการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันมิให้ผู้ฟ้องคดีหรือบุคคลใดยึดถือครอบครองที่ดินสาธารณประโยชน์ แต่หน้าที่ดังกล่าวจะกระทำได้เพียงใดนั้น จะต้องมีกฎหมายกำหนดให้อำนาจหน้าที่ของนายอำเภอและนายกอบต.ไว้โดยชัดเจน ทั้งนี้เนี่ยเมื่อพิจารณาตามมาตรา 122 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ และมาตรา 68 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบล ประกอบกับข้อ 6 วรรค 1 และวรรค 2 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน พุทธศักราช 2553 แล้วเนี่ยเห็นว่า กฎหมายดังกล่าวได้กำหนดให้นายอำเภอและนายกอบต.มีอำนาจและหน้าที่เพียงร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปยึดถือครอบครองก่อสร้างหรือทำให้เสื่อมสภาพที่สาธารณประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นความผิดตามมาตรา 9 ประกอบมาตรา 108 ทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดินเท่านั้น มิได้กำหนดให้นายอำเภอและนายกอบต.มีอำนาจหน้าที่ออกคำสั่งทางปกครองหรือใช้มาตรการบังคับทางปกครองแก่กรณีนี้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้น กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจเอาไว้นะครับในการออกคำสั่งทางปกครองนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนังสือของนายอำเภอที่ให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ย รื้อถอนแพ ร้านอาหารจึงไม่ได้ถือเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง แต่เป็นเพียงหนังสือแจ้งเตือนให้ผู้ที่บุกรุกทราบว่าได้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายที่ดินที่ห้ามมิให้บุคคลใดเข้าไปยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐและแจ้งเตือนให้ผู้ฟ้องคดีและบริวารออกจากที่ดินดังกล่าวพร้อมกับให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปจากเขตที่ดินหากไม่รื้อถอนจะดำเนินการตามกฎหมายเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายที่ให้นายอำเภอและนายกอบต.มีอำนาจเข้าไปบังคับ จัดการให้ผู้ฟ้องคดีออกจากที่ดิน หรือรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากที่ดินสาธารณประโยชน์ หรือใช้มาตรการบังคับทางปกครองในกรณีดังกล่าวได้ การที่นายอำเภอ นายกอบต.และข้าราชการภายใต้บังคับบัญชาของนายอำเภอเข้าไปรื้อถอนแพร้านอาหารของผู้ฟ้องคดี รวมทั้งเข้าทำลายและขนย้ายแคร่ไม้ของผู้ฟ้องคดีที่วางไว้ บริเวณชายตลิ่ง เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั่งรับประทานอาหารจนได้รับความเสียหาย จึงเป็นการกระทำที่ไม่มีอำนาจและไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สำหรับอำเภอเป็นส่วนราชการต้นสังกัดของนายอำเภอเท่านั้นมิได้มีการกระทำอย่างใดๆที่จะเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายจึงไม่ต้องร่วมรับผิดแต่อย่างใด ศาลปกครองสูงสุดพิพากษากลับคำ พิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนะครับ เป็นห้ามมิให้นาย ห้ามมิให้นายอำเภอ นายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน อาศัยหนังสือที่ว่าการอำเภอเข้าดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของผู้ฟ้องคดีอีกต่อไปและยกฟ้องอำเภอ ตรงนี้เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 68/2566 เพราะฉะนั้นคดีนี้ถือเป็นแนวทางการปฏิบัติราชการแก่นายอำเภอ และนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับขอบเขตของอำนาจหน้าที่ในการดูแลป้องกันที่ดินสาธารณประโยชน์ ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้อำนาจท้องที่และท้องถิ่นในการที่จะร่วมกันดูแลรักษาคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน มิให้ผู้ใดเนี่ยนำไปใช้เป็นประโยชน์เฉพาะตน แต่มิได้มีบทบัญญัติที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ดังกล่าวในการออกคำสั่งทางปกครองและใช้มาตรการบังคับทางปกครองได้ โดยหนังสือที่ว่าการอำเภอที่ให้รื้อถอนแพร้านอาหารถือเป็นเพียงหนังสือแจ้งเตือนเท่านั้นมิใช่คำสั่งทางปกครองแต่อย่างใด ดังนั้นเนี่ย นายอำเภอและท้องถิ่นจึงมีอำนาจหน้าที่เพียงร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีกับผู้บุกรุกที่สาธารณประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินเท่านั้น การเข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำจึงเป็นการกระทำไปโดยไม่มีอำนาจและเป็นการกระทำละเมิดต่อเจ้าของสิ่งปลูกสร้าง ทั้งนี้ผู้บุกรุกที่สาธารณประโยชน์จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษซึ่งก็ต้องไปว่ากันหรือสู้คดีกันตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายต่อศาลยุติธรรมนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการดูแลรักษาการคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน พุทธศักราช 2553 ข้อ 5 ได้กำหนดลักษณะที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันที่อยู่ในบังคับของระเบียบนี้เอาไว้ว่า หมายถึงที่ดินสำหรับประโยชน์ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ว่าจะโดยสภาพธรรมชาติ โดยการใช้ร่วมกันของประชาชน โดยทางนิติกรรม หรือโดยผลของกฎหมาย เช่น ที่ชายตลิ่ง ที่ป่าช้า ทางบก ทางน้ำ สวนสาธารณะ ที่เลี้ยงสัตว์ และที่สาธารณะประจำตำบลหรือหมู่บ้าน และข้อ 6 วรรค 1 ได้กำหนดให้อำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินตามข้อ 5 นั้น เป็นอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ ส่วนวรรค 2 ได้กำหนดว่าในกรณีที่มีข้อพิพาทหรือคดีเกี่ยวกับที่ดินตามวรรค 1เนี่ยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการระงับข้อพิพาทหรือร้องทุกข์กล่าวโทษภายใน 30 วัน นับแต่วันที่รู้เหตุแห่งข้อพิพาทหรือคดีนั้น เว้นแต่คดีจะขาดอายุความให้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นบทสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของท้องที่และท้องถิ่นในเรื่องดังกล่าว ที่รู้ไว้ว่าไม่ทำผิดอย่างแน่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะไม่ทำผิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองที่นำมาพูดคุยนำมาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสรุปอีกทีนะครับว่านายอำเภอและนายกอบต.มีหน้าที่ร่วมกันในการดูแลรักษาคุ้มครองที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งกรณีที่ตรวจพบว่ามีผู้เข้าไปยึดถือไปครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนายอำเภอนายกอบต.มีอำนาจหน้าที่ในการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปยึดถือไปครอบครอง ซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ แต่ว่าไม่มีอำนาจในการออกคำสั่งทางปกครอง โดยใช้มาตรการบังคับทางปกครองในการที่จะให้รื้อถอนสิ่งลุกล้ำในที่ดินแต่อย่างใดนะครับ